หลายคนไปบริหารผิดคนไข้หนักขึ้นครับ การบริหารก็เป็นการรักษานี่แหละ ทิศทางโอเคดึงตรง ก็ได้แต่ลดลงน้อยแค่สอง
อืม
อาจารย์จะเอาก้มเพราะว่าเขาก้มแล้วก้มลดลงยังไง ลดลงแล้วเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ดึงนะ เท่าไหร่
ยังเหลืออยู่ประมาณสี่
อ่าสี่นะเอาที่สี่นะดูนะพอสี่ปั๊บอาจารย์ยกขึ้นยกเฉียงไปเฉียงไปตามคอนะ
ปรับองปรับองศา
เออใช่ เป็นไงครับ
ศูนย์แล้วโอ้สุดยอด
ศูนย์เลยเห็นไหม กับการที่เขาก้มจนสุดก็ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือหนึ่งเรายืดสอง คนไข้นอนเนี่ยถามว่าเวลานอนคุณควรจะให้นอนท่าไหน
ว่า
ไม่นอนหงายแต่สมมติคนนอนหงายเนี่ยคุณจะให้นอนยังไง ให้หัวสูงถูกไหม
ใช่ใช่
เห็นไหมมันเอาไปปรับตอนนอนได้อีก ใช่ไหมนอนหัวสูงนิดนึงเพื่อให้คอมันถูกยืด
อืม ให้มันยืด
นะฮะก็จะไปลดการเพราะว่า ถ้าตรงเมื่อไหร่แต่จริงๆถ้านอนมันก็ลดภาระแล้วแหละแต่ถ้าเรานอนเสริมสูงนี่ก็จะดีขึ้น คุณดูจากการเพราะจันวิเคราะห์จากตอนเราตรวจพอเราตรวจแล้วเราก็แอสไซน์ ออกแบบในการให้การดูแลเขาด้วยหลักของมีเหตุมีผลถูกไหมนี่คือความสำคัญ นะครับ อันนี้เราก็ต้องให้เขาดึง วิธีการก็สอนให้เขาดึงเองก็ได้ครับ หนูจะเอาดูนะ
ทำยังไง
ทีนี้ก้มคอนิดนึงดู
อ๋อ
แล้วหนูดึงขึ้นเองดันที่คางขึ้นไป ดันไปหน้าหนึ่งเออยกยกเหมือนยกหน้าตัวเองอ่ารู้สึกดีไหม อ่านับหนึ่งถึงสิบอ่านะครับสอนให้คนไข้ทำเองบ่อยๆใช่ปรับไปหน้าด้วยจะดี
เขาต้องปรับองศาไปข้างหน้านิดนึงใช่ไหม
เพราะว่าพอก้มแล้วก็มันดีขึ้นไง
อืม
อย่างนี้ถ้าทำตอนนอนน่าจะดี นอนแล้วก็จับอย่างนี้
ใช่ค่ะทำนอนก็ได้ไงเดี๋ยวเราก็จะทำอันนี้เราจำท่านี้ก่อน
อืมน่าจะง่ายกว่า
จะเห็นว่าท่านถ้านั่งเรายังทำได้ถ้านอนก็ยิ่งดีเพราะเป็นท่าที่ไม่ค่อยมีแรงกดอยู่แล้ว เคสนี้ถ้าให้ดีก็คือควรใส่ปลอกคอแต่ปลอกคอมันมีข้อเสีย เออเขาปลอกคอได้ปลอกคอพอเขาอยู่แนวตรงแล้วคอมันศีรษะเขากดลงมาถูกไหมถ้าเราใส่ปลอกคอปั๊บมันก็จะมีตัวพยุงถูกไหม
อืม
มันจะลดแรงกดลงเวลาเขาเดินไปไหนข้างรถนั่งลานเนี่ยรถมันกระแทก พอรถกระแทกหรือแรงกระเทือนเนี่ยมันก็ถึงคอไหม
อ่า
ถึงเพราะฉะนั้นเคสนี้ควรจะใส่ปลอกคอเวลาเดินทาง หรือใส่สักระยะหนึ่งจนมันกระดูกมันเข้าที่ดีแล้วแล้วค่อยถอดออกเห็นไหมเราก็ต้องป้องกันด้วย มันไม่ใช่ว่าเรารักษาคุณคุณดึงเสร็จแล้วเขาเดินไปตึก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  เป็นไง
ปลอกคอมันมีทำหน้าปลอกคอมันทำหน้าที่